ตัวนี้คือเบนเดอร์ดัดท่อทองแดงยี่ห้อ DSZH รุ่น ทรี in วัน ทรี in วัน หมายถึงว่าตัวนี้ตัวเดียวสามารถดัดท่อทองแดงได้สามขนาดคือ สอง หุน สองครึ่ง แล้วก็ สาม หุน ตัวนี้ทำจากวัสดุอัลลอยด์น้ำหนักเบา แล้วก็ลื่น เดี๋ยวเรามาลองดัดท่อสองหุนกัน ตัวนี้สามารถดัดได้ขนาดงอ เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวเรามาดัดที่ เก้าสิบ องศากัน ครับ ตอนนี้คือ งอ เก้าสิบ องศาแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะให้งอ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ดัดเพิ่มออกไปนะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตัวนี้น้ำหนักเบาใช้งานง่ายลื่น ดัดได้ขนาด สอง หุน สอง หุนครึ่ง แล้วก็ สาม หุน ทำจากอัลลอยด์